สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาคณิตศาสตร์กันอีกครั้งนะคะ เรายังอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่แปดอยู่นะคะวันนี้ก็จะเป็นเรื่องโจทย์ปัญหาการลบต่อนะคะ ตัวชี้วัดสำหรับเรื่องนี้นะคะเมื่อนักเรียนเรียนไปแล้วนะคะนักเรียนก็จะสามารถแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบของจำนวนนับไม่เกินหนึ่งร้อยและศูนย์ได้นะคะ รหัสวิชาของเรื่องนี้ก็คือ ค หนึ่งจุดหนึ่ง ป หนึ่งทับห้า นะคะ ในการเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาทุกครั้งนะคะทั้งโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบนะคะเราจะต้องมีการวิเคราะห์โจทย์ปัญหากันทุกครั้งนะคะ ซึ่งการวิเคราะห์โจทย์ปัญหามีอยู่สี่ขั้นตอนนะคะขั้นตอนที่หนึ่งก็คือทำความเข้าใจโจทย์ปัญหาที่เขาให้มานะคะว่าโจทย์ถามว่าอะไรแล้วก็โจทย์กำหนดอะไรให้มาบ้างนะคะ เมื่อเรารู้แล้วว่าโจทย์ถามอะไรและโจทย์กำหนดอะไรให้เราก็มาขั้นตอนที่สองก็คือวางแผนแก้ปัญหาโจทย์ก็คือวิธีการหาคำตอบนั่นเองนะคะอาจจะเป็นวิธีการบวกหรือวิธีการลบเพราะอะไรเราถึงใช้วิธีการนั้นนะคะเมื่อเราได้วิธีการนะคะเราก็มาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์เมื่อเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แล้วเราก็มาขั้นตอนที่สามก็คืออะไรคะดำเนินการตามแผนนั่นก็คือการหาคำตอบนั่นเองนะคะ เมื่อเราได้คำตอบแล้วเราก็มาตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนะคะ อ่าประโยคสัญลักษณ์การลบ ผลลบมันจะต้องน้อยกว่าตัวตั้งเสมอนะคะ หรือว่า ประโยคสัญลักษณ์การบวกผลบวกมันจะต้องมากกว่าตัวตั้งแล้วก็ตัวบวกเสมอนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโจทย์ปัญหาข้อนี้กันนะคะ แม่มีเงินเก้าสิบเก้าบาทซื้อไข่ไก่แปดสิบบาทแม่จะเหลือเงินกี่บาท เดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์โจทย์ปัญหาข้อนี้กันนะคะ จากโจทย์ปัญหาที่เขาให้มานะคะเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันนะคะขั้นตอนที่หนึ่งในการวิเคราะห์โจทย์ก็คือทำความเข้าใจในโจทย์ปัญหาที่เขาให้มาก่อนนะคะ อ่าว่าโจทย์ถามอะไรและโจทย์ที่เขาให้มาถามว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะแม่เหลือเงินกี่บาทใช่ไหมคะแล้วโจทย์กำหนดอะไรให้มาคะอ่าแม่มีเงินเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็ซื้อไข่ไก่ไปแปดสิบบาทนะคะอันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามแล้วก็โจทย์กำหนดนะคะเดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์ขั้นตอนที่สองกันนะคะ เมื่อเรารู้แล้วว่าโจทย์กำหนดอะไรโจทย์ถามอะไรนะคะเราจะมาขั้นตอนที่สองก็คือวางแผนแก้ปัญหาโจทย์นะคะว่าเราจะใช้วิธีการใดหาคำตอบจะเป็นวิธีการบวกหรือวิธีการลบนะคะเพราะเหตุใดเราถึงใช้วิธีการนั้นนะคะ จากโจทย์ที่เขาให้มานักเรียนคิดว่าใช้วิธีอะไรลูกถูกต้องค่ะใช้วิธีลบนะคะเพราะว่าเราต้องการหาจำนวนเงินที่เหลือของแม่ใช่ไหมคะ เมื่อเรารู้วิธีการแล้วเราก็มาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ว่า เก้าสิบเก้า ลบด้วย แปดสิบ เท่ากับเท่าไหร่หรือแทนด้วยช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เมื่อเราเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้แล้วนะคะขั้นตอนที่สามก็คือดำเนินการตามแผนนั่นเองนะคะก็คือการหาคำตอบนั่นเองนะคะ จากประโยคสัญลักษณ์ เก้าสิบเก้า ลบด้วย แปดสิบ ได้คำตอบเท่าไหร่คะอ่านักเรียนก็เอาหลักหน่วยลบหลักหน่วยหลักสิบลบหลักสิบนะคะอ่าหลักหน่วยของตัวตั้งก็คือเก้าหลักหน่วยตัวลบก็คือศูนย์ เก้าลบศูนย์ก็ได้เท่าไหร่คะได้เก้านะคะต่อไปเอาหลักสิบลบกันค่ะเก้าลบด้วยแปดก็นับแปดได้ถึงเก้า แปดแล้วอะไรคะแปดแล้วเก้าได้เท่าไหร่คะได้หนึ่ง เก้าสิบเก้าลบด้วยแปดสิบก็เท่ากับสิบเก้านะคะแล้วก็ตอบได้ว่าแม่เหลือเงินสิบเก้าบาทแล้วเขียนเป็นเลขไทยแบบนี้นะคะ เมื่อเราได้คำตอบแล้วเราก็มาตรวจสอบความสมเหตุสมสมผลของคำตอบว่าถูกต้องหรือไม่นะคะ การลบนะคะประโยคสัญลักษณ์การลบผลลบมันจะต้องมากกว่าหรือน้อยกว่าตัวตั้งคะถูกต้องค่ะน้อยกว่าตัวตั้งเสมอนะคะ ดังนั้นเก้าสิบเก้าลบด้วยแปดสิบเท่ากับสิบเก้าเป็นคำตอบที่ถูกต้องและก็สมเหตุสมผลไหมคะ อ่าถูกต้องใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ขีดเส้นใต้ข้อความส่วนที่โจทย์กำหนดให้ด้วยสีฟ้าและส่วนที่โจทย์ถามขีดเส้นใต้ด้วยสีดำนะคะแล้วก็เขียนประโยคสัญลักษณ์พร้อมกับหาคำตอบนะคะดูโจทย์ที่เขาให้มานะคะลุงปลูกกล้วยด่างไว้หกสิบแปดต้น ขายไปสี่สิบห้าต้นลุงเหลือกล้วยด่างกี่ต้น จากโจทย์นี้สิ่งที่โจทย์กำหนดก็คือลุงปลูกกล้วยด่างไว้หกสิบแปดต้นกับขายไปสี่สิบห้าต้นใช่ไหมคะนักเรียนก็ขีดเส้นใต้ด้วยสีฟ้านะคะส่วนลุงเหลือกล้วยด่างกี่ต้นเป็นโจทย์ถามนะคะนักเรียนก็ขีดเส้นใต้ด้วยสีดำนะคะเมื่อเรารู้แล้วว่าโจทย์ถามแล้วก็โจทย์กำหนดอะไรให้แล้วก็หาวิธีการจากข้อนี้เราจะใช้วิธีอะไรลูกถูกต้องค่ะวิธีลบเพราะว่าอะไรคะก็เพราะว่าเราต้องการหาจำนวนกล้วยด่างของลุงที่เหลือใช่ไหมคะมันจะต้องน้อยกว่าหกสิบแปดต้นใช่ไหมคะก็ใช้วิธีการลบ อ่าเมื่อเรารู้วิธีการเราก็มาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ว่าหกสิบแปดลบด้วยสี่สิบห้าเท่ากับเท่าไรหรือแทนด้วยช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เมื่อเราเขียนประโยคสัญลักษณ์เสร็จเราก็หาคำตอบนะคะ หกสิบแปด ลบด้วย สี่สิบห้า อ่าก็เอาหลักหน่วยลบหลักหน่วย แปด ลบ ห้า นับ ห้า ถึง แปด ห้า แล้ว หก เจ็ด แปด ได้เท่าไหร่คะ ได้ สาม ก็ใส่ตรงหลักหน่วยนะคะ เสร็จแล้วเอาหลักสิบของตัวตั้งกับหลักสิบของตัวลบ หก ลบด้วย สี่ นับ สี่ ให้ถึง หก สี่ แล้ว ห้า หก ได้เท่าไหร่คะ ได้ สอง ก็ใส่ สอง ตรงหลักสิบนะคะ หกสิบแปด ลบด้วย สี่สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบสาม นะคะ แล้วก็ตอบว่าลุงเหลือกล้วยด่าง ยี่สิบสาม ต้นนะคะ เมื่อเราได้คำตอบแล้วก็คือ ยี่สิบสาม เรามาตรวจสอบคำตอบกันค่ะว่าถูกต้องและก็สมเหตุสมผลไหมคะ อ่า ประโยคสัญลักษณ์การลบ ผลลบมันจะต้องมากกว่าหรือน้อยกว่าตัวตั้งคะ ถูกต้องค่ะ จะต้องน้อยกว่าตัวตั้งเสมอนะคะ ยี่สิบสาม ซึ่งเป็นผลลบมันน้อยกว่า หกสิบแปด ไหมคะ อ่า น้อยกว่าก็แสดงว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ นักเรียนดูตัวอย่างแล้วพอเข้าใจไหมคะ อ่า ถ้าพอเข้าใจแล้วสำหรับวันนี้นะคะ ครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือคณิตศาสตร์นะคะ ให้นักเรียนเปิดหน้าที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ให้นักเรียนทำข้อ เจ็ด ถึงข้อ เก้า ค่ะ แบบฝึกหัดมาแล้วนะคะ หน้าที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ข้อ เจ็ด ข้อ แปด ข้อ เก้า เดี๋ยววันนี้ครูจะให้นักเรียนลงมือทำเองเลยนะคะ สาม ข้อ อย่าลืมขีดเส้นใต้สิ่งที่โจทย์กำหนดด้วยสีฟ้า แล้วก็สิ่งที่โจทย์ถามขีดเส้นใต้ด้วยสีดำนะคะ ลงมือทำได้เลยค่ะ นักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จหรือยังคะ ถ้าเสร็จแล้วมาเปรียบเทียบกับเฉลยลองดูนะคะ ว่าถูกต้องหรือไม่ ถ้าใครทำถูกหมดก็เก่งมากเลยนะคะ แสดงว่านักเรียนเข้าใจเรื่องโจทย์ปัญหาการลบนะคะ สามารถวิเคราะห์โจทย์ได้สี่ขั้นตอนนะคะ ถ้าใครยังไม่ถูก นักเรียนก็ฝึกใหม่นะคะ ฝึกบ่อยๆ ก็จะเก่งเองแล้วก็จะเข้าใจนะคะ สำหรับวันนี้เราพบกันแค่นี้นะคะ เราพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบเธอด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ bye bye